สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ครูตูนจะสอนบทเรียนใหม่ นั่นก็เรียกว่าคำเชื่อมหรือคำสันธานค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้กันแล้วว่าคำสันธานคืออะไร ทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ไปเจอกันในบทเรียนได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของคำสันธานกันค่ะ คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมประโยคกับประโยค เพื่อให้ได้ใจความที่สละสลวย ข้อความที่มีคำสันธานอยู่นั้น มักจะแยกออกได้เป็นประโยคตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปเสมอ คำสันธานแบ่งออกเป็นสี่ชนิด ดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน สอง คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกัน สาม คำสันธานที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน สี่ คำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ตัวอย่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน เช่น เขาและเธออยู่โรงเรียนเดียวกัน คำว่าและเป็นคำสันธานค่ะ ครั้นถึงเวลาเธอก็ออกไปเต้นรำ คำว่าครั้นจุดๆๆก็เป็นคำสันธานค่ะ พอทำการบ้านเสร็จแล้วเขาก็เข้านอน พอจุดๆๆก็เป็นคำสันธาน ทั้งสามประโยคนี้เชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ข้อที่สอง คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกัน เช่น กว่าเขาจะทำการบ้านเสร็จ เพื่อนๆก็กลับบ้านแล้ว กว่าจุดๆๆก็เป็นคำสันธานค่ะ ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดด้วย คำว่าแต่เป็นคำเชื่อม แม้เขาจะลำบาก เขาก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร แม้จุดๆๆก็เป็นคำเชื่อมเช่นเดียวกัน มีใจความขัดแย้งกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม คำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน เช่น นักเรียนมาโรงเรียนสาย เพราะรถติด คำว่าเพราะเป็นคำเชื่อม เพราะเขาเป็นไข้หวัดจึงต้องหยุดเรียน เพราะจุดๆๆจึง เป็นคำเชื่อมค่ะ เขาไม่ค่อยออกกำลังกาย ดังนั้นเขาจึงไม่แข็งแรง ดังนั้นจุดๆๆจึง เป็นคำเชื่อมค่ะ ทั้งสามประโยคนี้มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ข้อสี่ค่ะ คำสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เธอจะซื้อเสื้อหรือกางเกง คำว่าหรือเป็นคำเชื่อม ไม่เธอก็ฉันต้องจ่ายเงิน ไม่จุดๆๆก็เป็นคำเชื่อม ลูกต้องทำการบ้านหรือไม่ก็ช่วยแม่กวาดบ้าน หรือไม่ก็เป็นคำเชื่อม ทั้งสามข้อนี้มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของคำสันธานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นใต้คำสันธานในประโยคต่อไปนี้ พร้อมบอกชนิดของคำสันธาน เด็กๆทำลงในสมุดได้เลยนะคะ แล้วไว้มาพบกับครูตูนใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ